อะไรล่ะจ๊ะอะไรนะบอกแล้วมันต้องแค้นผมนะทุกคนมันต้องแค้นแค้นผมแน่นอนมาดิผมอยากลองสับ scope Sony มานานแล้ว <laughs> มีแล้วจังหวะนี้ต้องมีแล้วครับผมคนจริงเอาดิอะไรล่ะอะไรล่ะสวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยโอ้ยเข้ามา frame rate ตกฮะทุกคนรู้สึกหนืดมือฮะ ลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับเกมแรกบน SONY XPERIA 10 Mark II รุ่นนี้นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของ Sony นะฮะก็ต้องแจ้งทุกคนเลยนะครับว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะจ๊ะเกมแรกที่เราจะมาทดสอบกันครับ PUBG Mobile นะครับรุ่นนี้แน่นอนครับผมในส่วนของสเปคก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 665 นะครับแล้วก็เรื่องของการเปิดภาพกราฟิกรุ่นนี้นะครับแน่นอนนะครับผมตามแบบฉบับของชิปเซ็ต Snapdragon 665 ก็จะเปิดภาพได้ระดับสูงสุดคือ balance frame rate คือ medium นะครับใครที่เล่นเป็นระดับ smooth frame rate จะเปิดเป็น high ได้นั่นเองนะครับผมมาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับกับสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดของ Sony ประเทศไทยนะครับราคาจำหน่ายก็ 12,000 กว่าบาทนะมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมจบจอไม่เล้าหรือนะครับทุกคนเราขออนุญาตตั้ง gyroscope ก่อนก็แล้วกันนะมาลุยกันเลยดีกว่าครับทางด้านของอุณหภูมินะครับเราเริ่มทดสอบอุณหภูมิอยู่ที่30 องศานะฮะ31องศาประมาณนี้กับห้องปกตินะครับแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 42% นะครับผมโอ้โหหน้าจอค่อนข้างยาวนะทุกคนโอเค สีจอสวยมากนะฮะรุ่นนี้ผมเปิดลำโพงสุดแล้วนะทุกคนเกม PUBG ลำโพงบอกเลยว่าค่อนข้างเบานิดหนึ่งนะฮะโอ้โห เราอยู่บนเครื่องบินฝั่งเพชรนะราคาจะเท่าไหร่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงนะทุกคนโอเคครับผมโดดลงไปเลยดีกว่าครับลุยเลยดีกว่าลงตรงนู้นกันแล้วกันนะลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพงตัวเดียวนะครับลำโพงเสียงแอบเบานิดนึงอะทุกคนลำโพงอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่โอเคภาพตอนนี้ถือว่าค่อนข้างลื่นไหลเลยนะ frame rate ยังดีอยู่เนี่ย แฟบยังไงนะผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเนี่ยฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเวลาที่มีการทดสอบคลิปบนมือถือรุ่นใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครนั่นเองนะครับรับรองเลยว่าผมมีมาให้ทดสอบมาให้ดูไม่ใช่ทดสอบสิมาให้ดูเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะทุกคนโอ้ยเข้ามา frame rate ตกฮะทุกคนรู้สึกหนืดมือฮะเข้าบ้านมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์เพื่อนก่อนนะฮะคือผมไม่ได้ต้องการที่จะดูทีวีกับคุณเลย <laughs> แอบบ่นนิดนึงนะฮะ โอเคทุกคนครับ แฟบ แฟบโอเคฮะทุกคนโอ้ยมีอาการกระตุกด้วยทุกคนคือมันรู้สึกหนืดหนืดนะครับหนืดมือแบบรู้สึกว่ามันหนืดอะนะเฮ้ยข้างหน้ามีคนครับผมข้างหน้ามีคนวิ่งไปแล้วเพื่อนวิ่งตามคนไปไปเจ้าวิ่งแข่งวิ่งแข่งวิ่งแข่ง สวยสวยอะไรเหรอโอ้โหมีการ ต่อยมันอุ้ยมีคนยิงมาเพื่อนมีคนยิงมามีคนยิงมาเพื่อนมีคนยิงมากามันนี่ฮะข้างหน้าเรา นั่นแหละโอ้ยนอนคานนี่ไงนี่ไง แตกไปแตกไปปืนมันเบาซะเหลือเกิน gyro ประมาณนี้นะครับ gyro ถือว่าใช้ได้นะครับ gyro ค่อนข้าง smooth นะครับทุกคน gyro ผ่านเลยนะ gyro smooth นะครับเมื่อกี้เหมือนมีปืนนะเราต้องหุยปืนหมดนะลูกกระสุนหมดเอ้ย ผมต้องโดปืนมันเท่านั้นโดปืนมันเท่านั้นสวยโอเคฮะทุกคน โอเค ยิงมาจากไหนเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเพื่อนยิงแล้วฮะ นั่นแหละบอททั้งนั้น นั่นแหละบอททั้งนั้นบอททั้งนั้นโอเคผมได้ scope เพื่อมาโดของมาโอ้ scope 8เนี่ยทุกคนนี่ครับ gyro ไว้ใจได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีแบบช่วงที่มันกระตุกนิดนึงนะครับพอมันเจอแบบมีบ้านหรือว่า detail ภาพเยอะๆนะครับเราจะรู้สึกเลยได้ว่ามันค่อนข้างที่จะหนืดมือนะทุกคนเวลาเราเข้าบ้านอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกหนืดมือนะครับเดี๋ยวเรามาลองปรับเป็น smooth นะครับแล้วก็ frame rate เป็น high ก็แล้วกันโอเควันนี้เราก็อันนี้โอเคขึ้นฮะเฮ้ยอันนี้โอเคฮะทุกคนนี่เมื่อกี้มันวิ่งแค่20เฟรมเนาะอันนี้วิ่ง30เฟรมแล้วนะฮะอันนี้ดีขึ้นนะทุกคนนี่โอเคนะครับใช้ได้ใช้ได้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรผมไม่ได้เล่นนานนะครับเดี๋ยวลองดูซิแล้วปรับเป็นมุมมองบุคคลเดียวซินี่ ถ้าให้ผมแนะนำจริงนะครับปรับเป็น smooth แล้วก็เปิด frame rate high นะครับรุ่นนี้เล่นได้ลื่นอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าปรับเป็นระดับ balance และปรับ frame rate medium เนี่ยบอกทุกคนเลยว่าอาจจะเจอจังหวะที่มันรู้สึกหนืดมือสักนิดหนึ่งนะทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับเกม PUBG Mobile บน Sony Xperia 10 Mark II รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะเอาละเรามาลุยกันกับเกมที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับผมกับ Garena Free Fire บน Sony Xperia 10 Mark II รุ่นนี้นะเรื่องการเปิดภาพกราฟิกนะครับแน่นอน Snapdragon 665 นะครับจะสามารถเปิด frame rate สูงได้เปิด Shadow ได้นะครับเรามาลุยเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Sony Xperia 10 Mark II รุ่นนี้เนี่ยเล่นเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้เราทดสอบมาเกมที่2นะครับอุณหภูมิตัวเครื่องนะตอนนี้นะครับอยู่ที่32 องศานะทุกคนเอาละครับผมมาแล้วครับผมเกาะสวัสดหาดสวรรค์บน Sony Xperia 10 Mark II นะจ๊ะโอเคครับผมตอนนี้ภาพถือว่าค่อนข้างลื่นไหลมากๆนะฮะรุ่นนี้นะครับข้อสังเกตนิดนึงนะทุกคนอันนี้มาเกมที่2แล้วนะฮะอย่าง Free Fire ลำโพงเสียงแอบเบานิดนึงนะทุกคนลำโพงคือเสียงเนี่ยดังสุดได้แค่นี้ทุกคนนะฮะดังสุดแล้วนะทุกคนลำโพงเสียดายแอบเบานิดนึงนะครับนี่ผมเปิดทุกอย่างให้มันแบบสูงสุดนะฮะคือลำโพงเสียงเบามากนะฮะทุกคนเสียงแอบเบานิดนึงนะโอเคก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเครื่องมันสามารถกันน้ำได้นะครับมันก็เลยแบบว่ามีทรงมีซีลมีซีลอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะซีลสารอะไรไว้หรือเปล่ามันก็เลยแบบทำให้ลำโพงเบานิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปนะไม่รู้ว่ามันจะเบาหรือเปล่าแต่ว่า PUBG กับ Free Fire เนี่ยเสียงลำโพงเบามากปกติ Free Fire ลำโพงต้องดังนะรุ่นที่ผมเคยทดสอบมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมโอเคตอนนี้ก็ได้ลงชุบครับโอเคไม่มีอาการกระตุกเลยฮะผมอยากลองสับ scope Sony มานานแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาลองสับ scope มือถือโซนี่ซิจะสู้แบรนด์จีนได้เปล่าโอเคหาปืนไปเฮ้ยมีเสียงคนมีเสียงคนนะทุกคนมีเสียงคนเหมือนกับมีเสียงคนเมื่อกี้มีเสียงคนครับเหมือนคนชักกระสุนน่ะถ้าผมฟังไม่ผิดนะฮะผมขอดูปืนซิไม่มีปืนเลยว่ะบ้านก็หลังใหญ่ใหญ่ปืนก็ไม่มีโอเคเจอแล้วทุกคนได้ปืนแล้วฮะก็มาดิครับก็มาดิครับใครก็ได้ใครก็ได้จังหวะนี้ใครก็ได้โอเคครับผมขอหมวกขอหมวกหมวกสักใบหมวกสักใบกันพลาดโอเคโอเค สวยไปลุยแล้วฮะทุกคนไม่มีหมวกก็ไม่เป็นไรนะครับภาพลื่นมากครับทุกคนเกมนี้นะครับเกมนี้เล่นได้ลื่นมากๆนะครับเกมนี้ลื่นมากลื่นมากนะฮะทุกคนโดดแล้ว ต้องมีหมวกว่าแถวนี้ว่าผมว่านะต้องมีหมวกว่าแถวนี้ต้องมีหมวกว่ะถามว่าเมื่อเทียบกับ Snapdragon 665 มือถือแบรนด์อื่นเป็นไงบ้างความลื่นไหลพอๆกับแบรนด์อื่นเลยนะฮะทุกคนการเปิดภาพกราฟิกก็เหมือนกับมือถือที่เป็น Snapdragon 665 ทั่วไปนะครับความลื่นไหลพอๆกันนะเฮ้ยเจอแล้วอ่ะ แตกผมสับ scope โอ้ยสับ scope ดีมากเอาเรื่องว่ะทุกคนคือหน้าจอมันยาวฮะมันก็เลยรู้สึกว่ามันเต็มจอแล้วก็ feeling การ touch ก็ถือว่าใช้ได้นะ touch ใช้ได้ touch ใช้ได้นะทุกคนครับผมตรงไหนวะอยู่ข้างล่างปะ อยากลุยแล้วอ่ะอยากลุยแล้วอ่ะโอเคผมเก็บหมวกแป๊บ โอเคข้างล่างนะทุกคน ผมเก็บหมวกแป๊บโอเคอยากลุยโอ้ยมียิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้วเจอผมแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้า แตกดิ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 โอ้โห very good บอกได้เดียวว่า very good บอกเลยว่าถ้าไม่เก่งจริงอย่าเปิดพี่นะน้อง นะสงสัยอยากจะเกิดก็เลยเปิดมานะฮะโอเคมีจังหวะที่แหลกๆเหมือนกันฮะมีจังหวะที่แหลกๆเหมือนกันนะฮะทุกคนลองไปใต้ต้นไม้ซิโอเครู้สึกว่าไม่หนืดมือก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้การสับ scope แล้วก็ feeling การ touch รุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าจอมันยาวแล้วก็ปุ่มเล็งตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับปุ่มเล่นเกมตรงนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมัน touch screen โอเคนะทุกคนแล้วก็ความร้อนเนี่ยนะครับผมทดสอบมาเกมที่2นะ15 นาทีแล้วเครื่องยังไม่ร้อนเลยนะทุกคนยังไม่รู้สึกว่าเครื่องมันร้อนเลยนะครับเจอแล้วทุกคนเอาดิเอาดิเอาดิแตกว่ะแตกว่ะแตกว่ะก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับปืนพี่แรงนะไอ้น้องพี่เนี่ยตีบวกปืนมาโอเคฮะทุกคนเก็บของเก็บของโดของก่อนเลยว่า very good นะครับลื่นมากลื่นจัดลื่นจัดจัดนะครับแต่วัดอุณหภูมิให้ทุกคนดูนะนี่เลยนะทุกคนนี่35 34 องศานะครับคุมความร้อนได้ดีมากๆนะยังไม่รู้สึกเลยว่าเครื่องมันร้อนนะครับโอเคผมอยู่ในวงอยู่ไม่มีปัญหาครับอุ้ยข้างหน้ายิงกัน2คนว่ะข้างหน้ายิงอุ้ยต้องเอาแล้วว่ะจังหวะนี้ไปแล้วฮะ มันปีนขึ้น กำแพงไม่ได้เสียดายอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอยู่ฝั่งนี้ทุกคนอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้คนปะวะอุ้ยหลังกำแพงเหรอ มันจะอยู่ในบ้านตัวหนึ่งครับอยู่ในตึกตัวหนึ่งนะตรงผมเก็บในตึกก่อนบ้านในตึกมีตัวหนึ่งแต่ยิงกันแบบนึกว่ามีงานบวชสงสัยมีงานบวชแน่นอนตรงนี้ฮะจัดงานบวชหรือเปล่าอุ้ยยิงมาแล้วทุกคนยิงมาแล้วพูดไม่ทันขาดคำครับข้างบนเหรอตรงไหนวะ ตรงไหนวะเฮ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง เอาดิเอาดิเอาดิแตกว่ะแตกว่ะแตกว่ะมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งผมว่าต้องมีอีกตัวหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นมันแตกไปแล้วนะครับผมว่ามีอีกตัวแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยิงรัวแบบนี้หรือเปล่าวะคนหรือเปล่าวะเดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บ เพิ่มเลือดแป๊บหนึ่งโอเคฮะทุกคนมาแล้ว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  เอาดิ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 แตกว่ะแตกว่ะแตกว่ะ วู้ฮู้เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยอะไรกันเนี่ย kill ไปแล้ว5ว่ะหลอมๆนะฮะทุกคน kill bot ไปตั้ง5ตัว <laughs> อะไรกันเนี่ยทำได้ไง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 โอเคมานี้นะครับเกมนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับ Garena Free Fire รุ่นนี้นะครับเรื่องการตอบสนองการสับ scope นะฮะทุกคนถือว่าใช้ได้แล้วก็ feeling การ touch โอเคนะครับความลื่นไหลก็มีบ้างนะครับที่มีจังหวะที่รู้สึกว่ามันแบบกึกกักกึกกักแล้วก็รู้สึกหนืดหนืดมือนะครับแต่ว่าไม่ได้บ่อยอะไรนะครับแต่โดยรวมผมว่าค่อนข้างโอเคแหละผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วก็ดูรุ่นนี้เอาไว้เนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่าจ้าเรามาดูกันต่อกันเลยดีกว่าครับผมกับ Garena Call of Duty เรื่องการเปิดภาพกราฟิกของรุ่นนี้นะฮะทุกคนเราจะสามารถเปิดภาพกราฟิกได้ very high นะครับ frame rate ได้ very high สำหรับระดับสูงสุดนะครับใครที่เล่น high เปิดเป็น max ได้ medium ก็เปิดเป็น max ได้นะครับก็คือเปิด 60 fps ได้นะแต่ว่าผมจะมาเล่นเป็นกราฟิก very high แล้วก็ frame rate very high นะครับมาลุยเลยดีกว่าเฮ้ยทุกคนลื่นมากลื่นลื่นลื่นลำโพงเสียงเบาจริงอ่ะทุกคน ลำโพงบอกเลยว่าเสียงเบานะฮะเสียงเบาจริงๆครับเสียงลำโพงแบบแทบไม่ได้ยินน่ะทุกคน เสียงลำโพงเบามาก มือผมไม่ได้ปิดนะบางคนบอกมือผมปิดหรือเปล่าไม่ได้ปิดนะฮะ มือผมไม่ได้ปิดนะทุกคนมาครับลุยดีกว่าไหนวะคนอยู่ไหนวะคนอยู่ไหนวะไม่ค่อยเจอคนเลยอ่ะพี่ฉวยแตกหนึ่งเฉยพี่ฉวยไหนล่ะเฮ้ยข้างหน้ายิงครับตรงนั้นยิงเอาดิเอาดิเฮ้ย ตรงมีแล้วทุกคน เอาดิ อะไรกันแน่ อะไรกันแน่ ผมใช้มีดอย่างเดียวแล้วทุกคน มีดดีกว่าปืนไม่ work เจอแล้วทุกคน ปิ้วปิ้วไปสิ ปิ้วไปสิ snipe ปิ้วข้างหน้าทุกคนข้างหน้าตัวหนึ่ง เพื่อนข้าวอ่ะทุกคน เพื่อนข้าวอ่ะ โอเคครับโอเคครับตรงนั้นเจอแล้วทุกคนวิ่งไปข้างล่างแล้วโอ้ยเอาดิเอาดิแตกหนึ่งว่าแตกหนึ่งว่าสายมีดไม่คุยเยอะครับสายมีดไม่คุยเยอะ ใช้มีดทั้งเกมครับผมโอเคฮะทุกคนอุ้ยติดอะไรล่ะอุ้ยมันไม่ดูข้างหน้าเลยมันดูแต่ศพศพอ่ะศพอ่ะแตกมันไม่ดูข้างหน้าเลยทุกคนมันดูแต่ศพโอเคฝั่งนี้นะโอเคมีจังหวะที่หนืดๆนิดนึงมีจังหวะที่รู้สึกว่าหนืดๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรนี่แตกว่ะแตกว่ะมีแล้วจังหวะนี้ต้องมีแล้วมีแล้วครับผมคนจริงเอาดิอะไรล่ะอะไรล่ะ สวยเพื่อนสวยสวยเพื่อนสวย โอเค เราได้แล้วฮะเราได้แล้วฮะ ข้างหน้าไหมข้างหน้าไหม อะไรอะไรละอะไรละอะไรละอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ล่ะนี่ล่ะก้มเหรอจ๊ะอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ Q2 ปะหลอมหลอมปะหลอมหลอมปะ อะไรล่ะอะไรอะไรล่ะยืนทำอะไรล่ะไปไหนละไปไหนละอารมณ์เสียอารมณ์เสียนะฮะ <laughs> โอเคฮะทุกคนครับโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ very good very good จบแล้ว โอเคนะผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับ Garena Call of Duty นะครับสรุปเลยถ้าให้ผมแนะนำจริงปรับเป็น High แล้วก็เปิด frame rate เป็น Max นะทุกคนเล่นได้ลื่นแน่นอนเป็น very high แล้วก็ frame rate very high เนี่ยผมว่ามีช่วงที่มันแบบกึกกักกึกกักนิดนึงนะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเอาละครับผมเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมกับเกมสุดท้ายบน SONY XPERIA 10 Mark II รุ่นนี้นะครับ ROV นั่นเองครับผมเปิดภาพทุกอย่างสูงสุดหมดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็รุ่นนี้นะครับสามารถเปิด 60 frame rate ได้นะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะมาลุยกันเลยดีกว่าครับผมเปิดทุกอย่างสูงสุดกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคน กันทุกคนไม่เชื่อผมนะ บอกเลยว่าตอนนี้ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันนะตัวนี้มาลุยกันเลยดีกว่าครับผมมันเล่นยังไงล่ะทุกคนตอนนี้โอเค มันเดินช้าจังทำไมมันเดินเต่าจัง เดินเต่าเต่า ลำโพงเบาฮะ ขนาด ROV ก็ยังเบาเลยนะทุกคน โอเคโอเค บอกเลยว่าเมด ไม่ใช่เมดอารมณ์เสียบอกเลยว่า mage นี่ ไว้ใจผมได้ฮะทุกคนเรื่อง mage ไว้ใจผมได้ผมนี่สาย mage มาก่อนฮะ สาย mage โอเคครับผม โอเคครับผม ลุยสิครับผม ดู skill แป๊บเดียวก็รู้แล้วนะว่าต้องเล่นยังไงโอ้โหคนบ้าอะไรเขาขี้โม้เลยโอเคฮะโอเคครับ ทำไมมันรู้สึกหนืดๆทุกคนดู frame rate กันเอาเองนะครับ ขออนุญาตบวกนะตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่60 59นะเดินไปตรงหญ้าสิ หญ้าไม่ขยับนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าทำไมหญ้าถึงไม่ขยับนะครับ อะไรล่ะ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 มาดิเอาดิ mage กับ mage เจอกันเอาดิตบปะล่ะตบปะล่ะตบปะล่ะ ตบปะล่ะตบปะล่ะตบปะล่ะ อยากตบก็เปิดมาอยากตบก็เปิดมาอ้าวเดินเข้าเดินเข้าวงแหวนวงแหวนรอบนอกเออ เออเออ โอเคครับผมของขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับอะไรล่ะ โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไม่กลับเฉย โอเค ป้อมนี้ต้องเป็นของผมฮะอ้าวไม่กลับไม่กลับไม่กลับตกใจว่าไม่กลับโดนเลือดเขาแป๊บ ครับเลือดเขาแป๊บ ของผม ตายละตายละตายละโอเคครับผม คลิปหมดก็ดันสิจ้า เอาเดินเข้าป้อมอีกเดินเข้าป้อมอีกอะไรละอะไรละ อะไรละอะไรละเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิอ๋อ ultimate คือ skill วิ่งจับคนอีกคนมาวิ่งใช่ไหมโอเคเข้าใจละเข้าใจแล้วทุกคนเอ้ย เอาดิเอาดิมาดิ มาดิ มาดิ แตกว่ะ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  แตกว่ะ เหมือนมัน หน่วงหน่วงยังไงไม่รู้นะทุกคนเหมือน touch screen มัน touch ไม่ค่อยไปอ่ะทุกคน ตรงนี้ touch ไม่ได้เลยนะครับ ต้องปรับปุ่มนะ ต้องปรับปุ่มพอจอยาวปุ๊บเนี่ยมันปกติเรา touch ตรงนี้มันจะไปใช่ไหมเห็นปะ นะครับ ผมก็เลยงงๆนะเหมือนกับมันบีบปุ่มเข้ามานะครับทุกคน เกมนี้มันมีการบีบปุ่มเข้ามานะครับ แต่ว่า frame rate ดีนะ frame rate ใช้ได้นะครับแต่ปุ่มการไอเนี้ยปุ่มที่เราเล่นเกมเนี่ยมันบีบเข้ามานะทุกคน ผมก็ไป touch ตรงนี้ตั้งนานอารมณ์เสีย ลุยฮะลุยฮะ ตอนนี้เราทดสอบมา ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ร้อนเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับคลิปนี้ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปสวย สวยจะสวยเอาดิมาดิ มาดิอะไรล่ะ เอาเลยเอาดิ เอาดิ มาดิมาดิ มาดิ โอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ultimate สวยถอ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 ยเอาเลือดแป๊บนึงเอาเลือดแป๊บนึง อุ้ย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 แตกว่ะ <laughs> เอ้ยแตกว่ะ แตกแบบงงๆทำไมข้างล่างไม่นิ่งกันเลยวะ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมข้างล่างถึงเดือดกันอย่างนี้พี่น้อง แต่เราจะไม่ไปฮะเราจะอยู่ ป้อมกลางตลอดนะทุกคน ผมว่าตอนนั้นแค้นผมอะเชื่อผมปะ ต้องมีแค้นงานนี้เฮ้ยโดของโดของโดเลือดโอ้ยโดเลือดโอ้ยโดเลือดได้ป่ะทุกคน ดิ โอ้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 โหป้อมบีบ อารมณ์เสีย เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างมาสองแล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี้ย ข้างล่างมาสองแล้วเพื่อน ป้อมล่างก่อนไหมทุกคน ป้อมล่างก่อนไหม ข้างล่างมาสองแล้ว ป้อมจะแตกแล้วจ้าพี่น้องป้อมจะแตกแล้วจ้าเอาดิ เอาดิ เอาดิ แตกว่ะ ไม่ดูป้อมไหลหนูไม่ดูป้อมไหลไอ้หนูอะไรล่ะอะไรล่ะจ๊ะอะไรล่ะจ๊ะสวย สวยเมดสายโหดฮะเมดสายโหด เมดสายโหด ขึ้นมาแบบนี้ อะไรล่ะจ๊ะอะไรนะบอกแล้วมันต้องแค้นผมมันทุกคนมันต้องแค้นนี่ แค้นผมแน่นอนมาดิ มาดิมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ นี่แค้นแค้นเหรอถึกไว้พี่ถึกพี่ถึกเอ้ย เอ้ยขออีกดอกนึงขออีกดอกนึงโอ้ยไม่ทันเหรอทุกคน ไม่ทันเหรอโอ้โห โอ้ย ไม่ทันอีกนิดเดียวนะทุกคนอารมณ์เสียพี่ถึกพี่ถึกน้องพี่ถึก เป็นเมจที่ถึกมากเว้ยโอเค ทุบทุบทุบนี่ผมจะไปแฮปเลือดเขาอีกแล้วทุกคน พอไม่เก็บเลือดผมก็จะแฮปเลือดเขานะครับ แตกเว้ยแตกเว้ยแตกเว้ยมาแล้วฮะทุกคน เอาดิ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  เอาดิเหมือนไปดิเข้ามาดิ อะไรล่ะ อยู่ในวงแล้วว่าต่างคนอยู่ในวงศัตรูอะมาดิ มาดิ มาดิมาดิสวยสวย เอ้ย โอ้ยป้อมติงป้อมยิงป้อมยิง ตีป้อมไปเรื่อยๆฮะ ตีป้อมเรื่อยๆฮะเพิ่มเลือดก่อน ตอนนั้นต้องมาอีกแน่นอนผมว่าเขาแค้นผมทุกคนเขาแค้นผมแน่นอนฮะ ต้องมาอีกแน่นอนตอนนั้นนะฮะ โอเค เราจะเล่นป้อมเขาจนแตกนะฮะทุกคน มาอีกแล้ว เอาดิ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  โอ้โหถึกไว้ตอนนี้ถึกไว้ถึกเอาเรื่องว่ะถึกเอาเรื่องว่ะ ใช้ได้ใช้ได้อะไรละอะไรละอะไรละ ผมก็เล่นไม่เป็นหรอกผมมั่วเอานะทุกคนเอาดิแตกว่ะแตกเฉย แตกเฉยแตกเฉย เล่นมั่วแตกเฉยเลยว่ะก่อนภารกิจเรา โอเคคลิปตาย คลิปตายคลิปตาย โอ้ผมถึกนะเนี่ยเป็นเมจที่ถึกมาก ถึกมากไอ้หนู เอ๋ยสวยสวย skill นี้น่าจะ แรงจัดจัด เนี่ยแหละลูกเข้าไปดูดเข้ามาดูดเข้ามาในวงดูดเข้ามาในวง ครึ่งหลอดว่ะครึ่งหลอดว่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยป้อมยิงป้อมยิงโอ้โหป้อมอารมณ์เสียไม่น่าใจร้อน ไม่น่าใจร้อนเลย ถ้าไอตัวนั้นมาที่มันถือเคียวหาผมเนี่ยผมว่าผมต้องเสร็จแน่นอนนะ ผมว่าตรงไอตัวเคียวต้องเล่นผมแน่นอนนะทุกคนโอเคลุยต่อ3 วิลุยต่อไม่รอแล้วนะลุยต่อไม่รอแล้วนะ นั่นแหละบีนั่นแหละสวย สวย มาดิมาดิช่วยเพื่อนดิ ช่วยเพื่อนดิ นั่นแหละต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไป เอาดิเอาดิมาดิย้อนมาดิ มาดิ มาดิมาดิ ผมจะเอาตัวนี้ก่อนโอ้โหไม่ทันหรอทุกคนควินซี่ควินซี่ไล่ตูดมันไล่ตูดมัน ควินซี่โอ้โห ไม่ทันว่ะ อารมณ์เสีย ไม่ทันเฉย ไปแล้วตรงกลางต้องการคนเฮ้ยอยู่นี่เหรอเฮ้ยบ้านไม่กลับบ้านช่องไม่กลับอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ บ้านช่องไม่กลับเหรอบ้านช่องไม่กลับเหรอ ไม่กลับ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  ไม่กลับไม่กลับไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอไงล่ะเรา ผมวาร์ปกลับแล้วเลือดขนาดนั้นอะไรล่ะเจอโจทย์เก่าดิโจทย์เก่าโจทย์เก่าแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ no สน no care เอ๋ยตีไปหนีทำไมล่ะจ๊ะหนีทำไมล่ะจ๊ะ หนีทำไมล่ะจ๊ะโอ้โหนิดเดียว นิดเดียวมาดิดันมาดิ อะไรล่ะอะไรล่ะก็มาดิครับกลัวที่ไหนล่ะไม่กลัวครับผม no สน no care บวกอย่างเดียวครับผมเอาดิเอาดิดูดิใครจะถึกกว่ากันเอาดิเอาดิเอาดิใครจะถึกกว่ากันนะมาดิ มาดิในใจอยากได้สอง ถึงแม้ไม่มีตัวสำรองโอ้โหยังเก็บไว้สองคนโอ้โหยังถึกจัดโอ้โหสามลุมสามลุมเพื่อนเพื่อนจ๋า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 โอ้โหกินแบตไปประมาณ 14% นะครับกับการเล่นเกมประมาณ 40 นาทีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะสวัสดีครับ